ก่อนเสียเวลา การฝึกฝนอบรมจิตใจของตัวเอง หรือการทำสมาธิ เพราะว่าสมาธิคือตัวที่เป็นไปเกื้อหนุนปัญญา ถ้าเรามันฝึกฝนอบรมสมาธิปัญญาเราก็จะเกิด เมื่อสมาธิมีกำลังมากแค่ไหน การรู้การเห็นธรรมมากแค่นั้น ยิ่งฝึกยิ่งเกื้อหนุนให้ปัญญาเกิดขึ้น ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ไม่มีจิตใดๆที่ไม่มีประโยชน์มากกว่าจิตที่ไม่ฝึก ถ้าจิตมันกำลังฝึกฝนอบรมจิตใจของตัวเองสะสมไปทีละนิดทีละน้อย กิเลสมันก็จะไม่ครอบงำ มันจะค่อยๆลดลงลดลง บางครั้งบางทีจิตมันไม่ยอม มันไม่ยอมให้เราทำความดี กิเลสมันไม่ชอบ มันไม่ค่อยยอม ตอนฝึกฝนอบรมจิตใจใหม่ๆ 3-4 วันแรกก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน นั่งสมาธิโอ้ยไม่อยากจะนั่ง อยากแต่จะลุก แต่มองไปข้างๆเห็นคนเขานั่งสมาธิ ก็เลยอยากนั่งต่อไป ผ่านมา 5-6 วันมองไปข้างๆก็มีแต่คนนั่งสมาธิ จิตเปลี่ยนไปทีนี้ คนอื่นเขานั่งเราทำไมจะไม่นั่ง คิดได้ ปรับสภาพได้ประมาณ 7-8 วัน เริ่มปรับได้ตอนไปฝึกใหม่ๆ เพราะว่ามองเห็นสภาพด้านข้างมันเป็นความงดงามมาก แม้แต่จะเดิน แม้แต่จะลุกก็กลัวแต่คนอื่นเขาได้ยินเสียง ค่อยๆลุกเบาๆ แม้แต่จะไอยังไม่กล้าไอเนี่ยตอนไปฝึกใหม่ๆ เพราะคนนั่งข้างๆ กลัวเขาตกใจ ได้กั้นเอาไว้ เวลาหิวน้ำ ก็ไม่กล้ายกขวดขึ้นมากิน ถือขวดน้ำเดินไปกินไกลๆ กลัวเขาจะตกใจเวลาทำสมาธิ ก็เลยกลายเป็นคนย่องเบาไปเลยทีนี้ ทำอะไรก็เบาไปหมด ตั้งสติให้มั่น สังเกตสิ่งที่อยู่ด้านข้างของเรา สภาพแวดล้อมเป็นอย่างไร ก็จนปรับตัวได้นี่ พอปรับตัวได้แล้วก็อยากจะทำนะทีนี้ เพราะว่ามันเริ่มคุ้นเคย ทีแรกก็ไม่อยากทำ 2-3 วันแรกไปฝึกนี่ไม่อยากทำเลยสมาธิ มันค้านกับกิเลสยังไงก็ไม่รู้ ก็เลยไม่อยากทำ แต่พอได้นั่งไปแล้ว เราก็ทำได้อยู่ แต่เราทำไมไม่ทำ นึกแต่สิ่งที่อยู่ที่กุฏินู่นนะ กุฏิมันมีอะไร มัวแต่จะกลับไปดู โอ้ มีคนโทรหาไหมเนาะวันนี้ กลับไปกุฏิอย่างเดียว ปฏิบัติวันแรก2 วัน 3-4 วันเริ่มจะไม่อยากเอาแล้ว เพราะอายเขา เขานั่งอยู่ข้างๆ คนในห้องปฏิบัติเยอะ ทีนี้ก็ตั้งใจเลยทีนี้ ตั้งใจฝึกเอา ไม่ถึง7 วัน เริ่มจะชนะมันแล้ว เพราะว่ามีความตั้งใจประมาณ4 วันนี้ 4 วันชนะเลย ไม่ใช่ว่าชนะกิเลสนะ ชนะความอยาก เราไม่ร่วมมือกับความอยาก มันก็เลยชนะมัน พอความอยากมันไม่ชนะเรา มันก็จะหาวิธีใหม่ๆมาดึงดูดจิตของเรา หาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาชวนเราคิดไปเรื่อย เวทนามันก็มาชวน นั่งไปอีกฉันจะเจ็บขา ฉันไม่นั่งดีกว่า ไม่นิ่ง หาความนิ่งยากมาก เพราะว่าเราไปตามรู้มัน ถ้าเราไม่ไปตามรู้มัน มันก็ไม่เจริญเติบโต นั่งแทบจะไม่อยากขยับ นั่งสมาธิ ถ้าเราไม่ไปตามรู้มัน ถ้าเราไปตามรู้มัน โอ้ หน่อยก็คิด หน่อยก็เวทนา ได้ยินเสียงอะไร ได้กินอะไร ชวนชมไปหมด ตอนที่อยู่อ่างทอง ห้องปฏิบัติก็ใกล้กับห้องทำอาหาร ได้กินอะไรก็เพลิดเพลินไปหมด ลืมที่จะกำหนดจิต ลืมที่จะกำหนดสติ คิดไปเรื่อย รอแต่หมดเวลาอย่างเดียว เมื่อไหร่เนาะมันจะหมดเวลาสักที เมื่อไหร่มันจะเช้าสักที เพราะว่าเขาไปอยู่ในห้องปฏิบัติเขาไม่ให้เอาโทรศัพท์เข้าไป ก็มองแต่ประตูหน้าต่าง เมื่อไหร่มันจะเช้า เพราะว่ามันเช้าแล้วมันก็คงจะเลิกเอง คิดว่า แต่พอพักหลังๆมาเริ่มจะไม่สนใจสิ่งเหล่านั้นแล้ว ไม่มีอะไรมาดึงดูดจิตของเรา ก็เลยหมั่นฝึกฝนเอาทีนี้ มันก็เลยชินทีนี้ แทบจะไม่อยากพูดไม่อยากคุยกับใครเลย เมื่อมันชินมันคุ้นเคย กับสิ่งที่มันเป็นกุศล ไม่อยากคุยกับใครเลย มองนี่ก็จะยิ้มอย่างเดียว ลืมว่าตัวเองมีโทรศัพท์ อยู่ที่กุฏิ ตอนนั้น ผ่านไปแค่อาทิตย์กว่าๆลืมไปเลย นาฬิกาปลุกก็ไม่เคยตั้ง ไม่เคยตั้งเลยนาฬิกาปลุก รอฟังเสียงระฆัง ได้ยินเสียงระฆังลุกเลย ไปเลย พอนึกขึ้นได้ว่านั่นมันคือโทษ ก็เลยไม่อยากหยิบขึ้นมาเลยตอนนั้น มันสำคัญมาก เมื่อมันมากระทบตาหู กลิ่น รสอะไรก็ตามที่มันมากระทบ มันดึงดูดจิตเราเร็วมาก โทรศัพท์ก็เหมือนกัน เวลาเราไปดู มันมากระทบ มันดึงดูดจิต มันชวนเราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ อาหารก็เหมือนกัน เมื่อได้กินอาหารมันหอมมันอร่อย มันดึงดูดจิต ลืมที่จะดึงสติคืนมาอยู่กับปัจจุบัน เพลิดเพลินไปกับสิ่งที่ได้รับรส ได้กลิ่น ได้สัมผัส ทางตา ทางจมูก เสียง สิ่งที่สัมผัสทางในใจมโนทวารนี่ มันชอบมาก สิ่งที่กิเลสมันชอบ ถ้าเราไม่ร่วมมือ แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ไม่ได้ยิน มันจะลืมไปเอง แต่ถ้าเรามีความตั้งใจมากไป ตั้งใจสิ่งใดมันก็จะได้สิ่งนั้น เหมือนกับเราตั้งใจทำสมาธินี่แหละ แม้แต่จะห่มจีวรยังไม่กล้าห่มเสียงดังกลัวคนได้ยิน กลัวคนเขาตกใจ กลัวคนเป็น ทำสมาธิเขาจะตกใจ และเราจะเป็นบาปเป็นกรรมไปด้วย แม้แต่หายใจยังไม่อยากหายใจแรงเลย ตอนไปฝึกอยู่พม่าเหมือนกัน จีวรมันหลุด ค่อยๆดึงขึ้นมาทีละชิ้น ทีละนิดทีละหน่อย เพื่อจะถึงไหล่ตัวเองก็นาทีสองนาทีแล้วนะ กลัวเขาจะรำคาญเรา ดีงามมาก พอเราฝึกอยู่แบบนี้บ่อยๆ มันจะชินมาก กายเบาจิตเบา มันเริ่มสว่าง พอจิตมันเริ่มตื่น พอจิตมันตื่นขึ้นมาแล้ว มันก็ไม่อยากทำในสิ่งที่มันรวดเร็วกระทัดรัด เพราะว่าเราจะไม่เดินทางแบบทางลัด เราจะเดินทางไปแบบทางสายกลาง ค่อยๆฝึกฝนอบรมจิตใจของตัวเอง แล้วมันก็ค่อยๆคุ้นไปเอง เพราะว่าสภาพแวดล้อมของเรามันดี มองไปทางใดก็มีแต่คนตั้งใจ อยากจะไอก็ไม่กล้าไอ กั้นเอาไว้อยู่นั่นแหละ กลัวเขาตกใจเวลาทำสมาธิ ที่สำคัญก็มันจะเป็นบาปด้วย บางคนนี่ลุกนี่โอ้โห ยิ่งกว่าฝูงบิน จีวรนี่ห่มฟลุฟฟลุฟฟลุฟฟับ นึกอยากทำอะไรก็ทำ เขาไม่เข้าใจ แต่บุคคลที่มีสมาธิไม่มีอะไรรบกวนได้หรอก ถ้าบุคคลที่กำลังฝึกใหม่ๆ พอได้ยินเสียงได้กลิ่น มันจะรำคาญทันทีเลย บางคนนี่ก็นั่งตดให้กันดม พอได้กลิ่นได้ยินเสียงก็ไม่ชอบ ถ้าบุคคลฝึกใหม่ๆ ไม่ค่อยจะชอบ แต่บุคคลที่เริ่มชินกับสิ่งเหล่านั้นมันจะไม่รู้สึกอะไรเลย มันจะเฉยวางเฉย จะอยู่กับตัวเอง ฝึกฝนตัวเอง ถ้าเราฝึกบ่อยๆ มันจะลืม มันจะลืมในสิ่งที่เราคุ้นเคย ก็เรียกว่าสัญญา ถ้าสัญญามันเริ่มจำ มันก็ไม่อยากทำสิ่งที่มันเป็นอกุศล เพราะว่าสติปัญญามันเริ่มจำ มันเริ่มคุ้นเคย มันก็ไม่อยากทำ แต่ถ้าเราหมั่นฝึกฝนอบรมจิตใจของตัวเองด้วยการทำสมาธิ จิตมันจะเริ่มจำ สัญญามันจะชอบจำแต่สิ่งที่ดี มันจะลืมสิ่งที่มันไม่ดี ถ้าเราหมั่นฝึกฝนจริงๆแล้ว ไม่ถึง2 อาทิตย์ ลืม ลืมไปหมด สิ่งที่เราเคยทำลืมไปหมด มันจะเก้อเขินในการทำในสิ่งที่มันไม่ควรทำ มันจะยินดีทำในสิ่งที่ควรทำ มันจะไม่ชักนำตัวเองไปในทางที่มันไม่ควรทำ มันจะชักนำแต่สภาพจิตของเรานี่มาอยู่ในสิ่งที่ควรทำ อันนี้คือการทำให้มันสม่ำเสมอ ถ้าเราตั้งใจทำ ทุกอย่างมันมีความสำเร็จหมดเลย สมาธินั่งหลับตาแล้วถึงเลยกรุงเทพ ถึงเลยเมืองนอก แต่ถ้าเราลืมตายังได้นั่งรถอยู่ เหนื่อย ขี่เครื่องบินอยู่ สิ่งที่อยากจะไปมันก็ไปไม่ถึง เหมือนเราอยากหลุดพ้นจากสังสารวัฏนี่แหละ หลับตาเท่านั้นถึงจะหลุดพ้น ไม่ใช่ว่าการทำความดี ทำทาน มหาทานต่างๆ ก็ทำให้เราหลุดพ้นไม่ได้หรอก แต่สิ่งที่จะทำให้เราหลุดพ้นก็คือการหลับตานี่แหละ หลับตาเห็นหมด ดับได้หมดทุกอย่าง จนกว่าสติและปัญญาจะเกิดขึ้น อะไรก็ดับไปหมด แม้แต่สิ่งที่เป็นกิเลสเกิดขึ้นมาในใจ หลับตาลงไปมันก็ดับ ดับ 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 อย่างเงี้ย เพราะจิตเราฝึกดีแล้ว ถ้าจิตไม่ฝึกยังไงก็ไม่มีประโยชน์ จิตมันจะชักนำไปหาแต่สิ่งที่มันเป็นอกุศล มันจะนึกถึงอย่างเดียวเท่านั้น ไม่นึกถึงอะไรเลย อันนี้สำคัญมาก แต่ถ้าเราตั้งใจเอาจริงๆ 2 อาทิตย์ หลุดจากสิ่งที่เคยทำนะ ไม่ใช่หลุดพ้น สิ่งใดที่เราเคยทำจนเกิดความชินชำนาญเนี่ย มันจะไม่อยากทำ เหมือนการนั่งสมาธิเหมือนกัน ถ้าเราเคยได้นั่งตอนเช้าตอนเย็น พอถึงเวลาเราก็อยากนั่ง แต่ถ้าเราไม่ได้เคยนั่งเลย นั่งลงไปแล้วมีแต่อยากจะลุก อยากจะไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ อันนี้กิเลสมันชอบ มันดึงดูดจิตของเราไปเอง ไม่ใช่ว่าเราอยากจะไปแต่กิเลสมันพาไป เพราะว่าเราไปร่วมมือมันก็เลยมีความเจริญเติบโต เพราะฉะนั้นก็พยายามมันฝึกฝนอบรมจิตใจ ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ ยืนเดินนั่งนอนพยายามอยู่กับสติ โดยเฉพาะแม่ชี แม่ชีก็กำลังฝึก สมาธิกำลังดี หาโอกาสไปฝึก มีโอกาสอาตมาก็จะไปนั่งอ่านหนังสือด้วย